สวัสดีครับ พี่น้องชาว บ้านเราทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจกันนะครับนับเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งพวกเราทีมงานเฉลิมพลมาลาคำได้มีโอกาสได้นำการแสดงมารับใช้พี่น้องในเขต กรุงเทพมหานครนะครับ เดือนนี้คงจะเป็นวันที่3นะครับที่เรามีโอกาสมารับใช้ท่านกันขอบคุณพี่น้องในความรักและความ กรุณาจากทุกท่านที่ยังไม่ลืมพวกเราเฉลิมพลมาลาคำและชาวคณะกันนะครับ นี่คือผลงานปีที่ 9 ที่เฉลิมพลมีโอกาสสร้างวงขึ้นมาเป็นของตัวเองนะครับโดยที่ ไม่มีนายทุนนะครับก็ด้วยความ ภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนนะครับขอมอบเป็นของฝากของขวัญพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ บนเวทีวันนี้มากมายเหลือเกินนะครับนักร้องคุณภาพจากการสร้างสรรค์ของเฉลิมพลมาลาคำนะครับจะเป็นนักร้องของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์วันนี้มากันเพียบนะจะเป็นน้องชายสุธิรักษ์ชัยนรงค์มาลาคำ เฉลิมชัยมาลัยทองนะครับนักร้องที่กำลังมาแรงในยุคนี้กันนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดาวรุ่งดวงใหม่ครับของท็อปไลน์ไดมอนด์นี่คือเฉลิมชัย มาลัยทองครับ ผลงานเพลงเสียสาวคืนฟังลำ